สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถมารีวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็นี่ครับข้างหลังผมนี่เองนะครับเป็นรถ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Ranger สี่ประตู XLT นะครับ เป็นตัว High Rider นะครับ ตัวนี้ก็ปี สองพันสิบหก นะ Ford Ranger นะฮะ Ford Ranger XLT ปี สองพันสิบหก นะครับ สี่ประตูยกสูง เครื่อง สองจุดสอง นะครับ ไฟหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็น ชุดครอบไฟหน้านะครับ เป็นชุดอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มนะ เป็นสีดำนะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะไฟหน้าของเขาก็จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ เดี๋ยวผม ให้ดูภายในนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดอยู่นะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ นะครับ มีขีดสามเส้นขนาดในโลโก้ Ford Ranger นะฮะ อ่า นี่สวยๆเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ นี่ด้านล่างก็ เป็นโคมสปอตไลท์นะครับ ไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับ สำหรับซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้เป็นคิ้วซุ้มล้อแบบมีหมุดนะครับ ทำไมถึงเรียกแบบมีหมุดเขาจะมีหมุดนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีแบบไม่มีหมุดกับแบบมีหมุดนะครับ แบบมีหมุดนี่จะทำให้รถดูดุดันยิ่งขึ้นนะครับนี่ครับ ด้านหน้าด้านท้ายนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่า ล้อแม็กนะครับ นี่ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบสิบเจ็ดนะครับ เป็นล้ออลลอยหกก้านนะครับ เป็นล้อคู่ตัวจากโรงงานนะครับ ยางก็เป็นยางมาตรฐานจากโรงงานนะครับ ขนาดสองหกห้านะครับ ซีรีส์หกห้านะครับ ขอบสิบเจ็ดนะครับ ยางตัวนี้ ด้านบนหลังคาก็มีชุดราวหลังคาแต่งมาให้ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นโคมโครเมียมนะครับ เป็นไฟเลี้ยวโครเมียมมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ส่วนนะครับมือจับประตูจะเป็นมือจับแบบโครเมียมครับก็มีการติดตั้งกันรอยโครเมียมมาให้นะครับ ทั้งบานคู่หน้าบานคู่หลังนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ รถตัวสูงนะครับจะต้องมีบันไดข้างนะครับเป็นบันไดข้างสีดำนะครับตัดด้วยนี่ครับสเตนเลสครับด้านล่างก็จะเป็นตัวสเตนเลสนะครับสวยงามไปเลยสำหรับด้านท้ายนะครับก็มีการติดตั้งนะครับเป็นครอบไฟท้ายนะครับ ก็เป็นครอบไฟท้ายสีดำ จับคู่กับคู่หน้าที่เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับนะครับสวยๆเลยนะฮะ แล้วก็กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับกะระยะ เมื่อเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะไปขึ้นแสดงตรงหน้าจอเครื่องเล่นนะครับที่อยู่ภายในรถนะครับเดี๋ยวผมสาธิตการใช้งานของเขาให้ดูนะครับ นี่ครับ มีให้ถึงสี่จุดนะครับ อ่าสำหรับการเปิดฝากระโปรงหน้านะครับนี่ครับ สามารถเปิดมือเดียวได้นะฮะ ผมเปิดให้ดูนะครับมือเดียว นี่ไงครับเปิดมือเดียวได้นะ ก็จะมีโช้คไฮดรอลิกอยู่นะครับเหมาะมากเลยครับสำหรับรถ ตัวรถขนาดใหญ่ๆครับเวลาเปิดฝากระโปรงนี่จะค่อนข้างหนักเลยนะฮะ สะดวกสบายนะฮะ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดสอง ลิตรนะครับให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว วี เอ็น Turbo นะครับ ครับเครื่องห้องเครื่องแน่นๆนะครับ ห้องเครื่องแน่นมากเลย นี่ครับแล้วก็จะมีระบบ เอ บี เอส มาให้ด้วยครับอยู่ตรงนี้นะครับ สวยๆนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับถ้าเป็นตัว สามจุดสอง จะเป็นตัวห้าสูบนะครับ สามจุดสอง เครื่องยนต์ห้าสูบตัวนี้สี่สูบนะครับ กุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับแบบพับได้นะแบบพับได้ สามารถพับเก็บได้นะครับ มาก็จะเจอเลยนะครับเป็นตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ามีลวดลายนะครับ ตัวตัวเบาะนะครับก็ออกแบบมาดีนะครับทำให้เราเรานั่งเนี่ยกระชับลำตัวนะครับไม่ดิ้นนะครับ เบาะผ้าดีอยู่อย่างนึงคือระบายอากาศค่อนข้างดีนะครับเวลาเราขับรถทางไกล เหงื่อตรงนี้ช่วงนี้นะครับถ้าเป็นเบาะหนังจะ บางคนเหงื่อออกเยอะมันจะไม่ค่อยระบายอากาศนะครับ เบาะสำหรับคนขับนะครับจะปรับได้หนึ่งทิศทางสองทิศทางปรับขึ้นปรับลง ก็เดินหน้าถอยหลังจะอยู่ด้านนี้นะครับ อ่าที่นั่งเบาะนั่งหลังนะครับ สภาพใหม่ๆเลยนะ สภาพใหม่ๆสะอาดสะอ้านรถปี สองพันสิบหก นะครับ นะครับ เบาะนั่งสบายมากนะครับ ทีนี้ก็จะมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับสำหรับเบาะนั่งนะครับ เอาไว้วางแก้วกาแฟแก้วน้ำขวดน้ำ แล้วก็มีครับ หมอน ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับหมอนรองศีรษะสำหรับผู้โดยสารนะครับปรับได้ ให้รับกับสรีระคนนั่งนะครับ นี่ครับเกะกลางก็มีนะครับเกะกลางไว้เก็บของนะครับ มีช่องใส่ขวดน้ำ นี่ครับ ระบบเกียร์นะครับเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับแมนนวลเลยนะครับ เป็นระบบเกียร์แมนนวลหก speed นะครับถอยหลังหนึ่ง speed ถ้าเวลาเราจะถอยหลังนะครับ เราต้องนี่ครับ ดึง ดึงเนี่ยดึงตัวนี้ขึ้นแล้วก็ดันอย่างเงี้ยอ่าอย่างนี้ครับ จะเป็นเกียร์ถอยแล้ว นี่ครับเกียร์ถอยที่ผมบอกว่ามีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับเซ็นเซอร์ นี่ครับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ถ้ามีใครเดินหรือว่ามีสิ่งของอยู่ใกล้ บริเวณรัศมีเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะขึ้นเตือนนะครับ นี่ครับถ้ามีคนเดินผ่านนะครับเซ็นเซอร์ก็จะร้องเตือนนะครับ นี่ครับอ๋อนี่ครับ อ่าเนี่ยครับ ดีมากเลยนะครับ ระบบแอร์ตัวนี้นะครับเป็นระบบแอร์ manual นะครับ ถ้ามองผิวเผินนะครับจะอ่าจะเหมือนระบบแอร์เป็นระบบแอร์ออโต้แต่จริงๆไม่ใช่นะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นระบบสวิตช์ไฟฟ้าทำงานด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับสวิตช์พวกนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับมาให้ถึงสองช่องนะครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับด้านล่างนะครับจะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ด้านด้านนี้ก็จะเป็นช่องใส่ ซี ดี นะฮะ สามารถ เครื่องเล่นนะครับก็รองรับการเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์นะครับรองรับบลูทูธนะครับสามารถเอาโทรศัพท์ของเรานะครับมาเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นเครื่องนี้นะครับเปิดฟังเพลง ใช้โทรออกรับสายได้นะครับ สำหรับพวงมาลัยรุ่นนี้โอ้โหปุ่มเยอะมากหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมปุ่มอะไรเยอะแยะมากมายเลย อ่าผมจะแยกเป็นฝั่งๆนะฝั่งซ้ายก่อนเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับชุดนี้นะครับจะไว้คุมเครื่องเล่นนะครับ อ่าไว้คุมเครื่องเล่นสั่งงานต่างๆนะครับเราก็ไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยนะครับ สามารถกดสั่งงานเครื่องเล่นได้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว ไว้แบบกดรับสายวางสายที่เราเชื่อมต่อบลูทูธผ่านโทรศัพท์นะครับ นี่ครับอ่าถัดมา ฝั่งขวานะครับ ด้านบนก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเอาไว้กดใช้งาน ถ้าเราต้องการจะดูฟังก์ชันบนจอแสดงผลนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เปิดประตูอยู่นะครับ เราสามารถใช้ปุ่มพวกนี้นะครับ เนี่ยชุดนี้ ดูฟังก์ชันต่างๆ ดูการทำงานบนจอแสดงผลบนเรือนไมล์นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอันล่างตัวนี้เป็นระบบ Cruise Control นะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับเห็นไหม ทำไมคอนโซลหน้าครับ หน้าตาครับคล้ายคลับคลาอย่างไรฮะ อ่าคอนโซลหน้านะครับ หน้าตาครับคล้ายคลับคลา Ford Everest มากเลย ใช่ครับ คอนโซลหน้าของเขานะครับ แผงคอนโซลตัวนี้ชุดนี้นะครับ จะเป็นชุดเดียวกับ Ford Everest นะฮะ ยกมาเลยนะครับ ทั้งเซตนะครับ ใช้แผงคอนโซลเดียวกันนะครับ แต่ก็จะแตกต่างกันออปชันต่างๆนะครับ ที่อยู่บนแผงคอนโซลนะครับ ออปชันต่างๆก็จะแตกต่างกันไปตามรุ่นนะครับ แอร์แบ็กของเขาก็จะมีให้มาถึงสองจุดนะครับ มีแอร์แบ็กมาให้สองจุด หนึ่งจุด แล้วก็สองจุดตรงนู้นอ่าสวิตช์ควบคุมไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับ เปิดออโต้อยู่นะ อันนี้คือออโต้นะฮะ ออโต้ ถ้าเราจะแบบไม่อยากใช้ออโต้เราก็เลือกได้นะฮะ ปิดไปเลย คือตรงนี้ก็คือเราจะปรับไปเป็นออโต้เลยก็ได้นะ ออโต้ อ๋อ อันนี้ปิดธรรมดา เปิดไฟ เป็นไงครับ กระจกข้าง กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้นะ อันนี้ตัวนี้ปรับไฟฟ้า มองข้างปรับไฟฟ้าพับได้นะครับ ปรับไฟฟ้าได้ อ่าสำหรับด้านบนเลยนะครับ ก็จะมีช่องเก็บแว่นตามาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระจกมาให้ส่องหน้าด้วยนะครับ มีทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับนะครับ มีมาให้นะฮะมีไฟด้วยนะนี่นี่โอ้โหดูดีมากเนี่ย มีไฟด้วย ตอนนี้มีไฟวะดูดูดูโอ้ย มีไฟด้วยนะครับ นี่ คลิปนี้ผมก็ขอฝากรถ Ford Ranger สองจุดสอง xlt คันนี้ไว้ด้วยนะครับ รถสวยน่าใช้ขอแนะนำนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ